อ่าครับผมสวัสดีครับทุกคนครับอ่าวันนี้นะครับผมก็นำพระสมเด็จมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับผมเป็นของสะสมที่อยู่ในบ้านนะครับในส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือได้มาจากการที่ไปเหมาอ่าพวกของเล่นกับหนังสือการ์ตูนตามบ้านนะฮะก็วันนี้นะครับก็จะนำพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นพิมพ์ของหลวงสิทธิการเป็นคนสร้างขึ้นมาครับแล้วก็พระสมเด็จองค์นี้นะครับไม่ใช่พระสมเด็จองค์นี้ผู้ผิดพระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับก็ถูกคนเขากล่าวถึงมากครับหลังจากที่มีคนนำเสนอว่าอยู่ในความครอบครองของท่านเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆังนะครับว่าท่านมีพระสมเด็จพิมพ์นี้อยู่นะครับก็ทำให้คนหลายๆคนที่มีพระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความหวังฮะแล้วก็ในส่วนของผมเองนะฮะก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเคยอ่านหนังสือพระแล้วก็เจอมีคนบันทึกเอาไว้ครับว่าพระพิมพ์นี้นะครับเคยอยู่อ่ามีคนเจอที่ในกุบางขุนพรหมครับแต่มีจำนวนที่น้อยนะครับแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะยืมแม่พิมพ์มาจากทางของวัดระฆังครับมากดพิมพ์ซึ่งเรื่องการยืมแม่พิมพ์จากวัดระฆังนี้ก็มีบันทึกอยู่ในหนังสือหลายเล่มเหมือนกันนะครับสำหรับกุบางขุนพรหมนะครับว่ามีบางส่วนที่ใช้แม่พิมพ์ของวัดระฆังมาทำพระสมเด็จเพื่อบรรจุกุด้วยนะครับแล้วก็มีการพบพระสมเด็จพิมพ์ของวัดเกศชัยโยด้วยนะครับตรงส่วนของพระสมเด็จพิมพ์หลวงศิษย์นะครับก็คืออ่าจุดที่พอจะเป็นข้อสันนิษฐานชัดเจนนะครับก็คือจะมีสันฐานค่อนข้างที่จะตรงซุ้มนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับนะครับรู้สึกว่าเด่นไปนะครับตรงซุ้มค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะร่ำนะครับบางองค์เนี่ยหน้าอกเนี่ยแต่ว่าดูผมดูว่าดูเป็นอกกระบอกนะแต่ว่ารูปร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดูร่ำสันอยู่พอสมควรนะครับเป็นคนมีถ้าเป็นคนนี่ก็คือจัดว่าเป็นคนมีกล้ามมีอ่ามีมีกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็สังเกตอย่างหนึ่งนะครับตรงแถวแถวพระพักตร์นะครับตรงช่วงของอ่าคางฮะเห็นไหมฮะคางเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับเสี่ยมคางหมูนะไม่รู้ว่าเรียกถูกป่ะนะครับแล้วก็มีติดอ่าติดตรงพระคอเอ้ยตรงพระศอเล็กน้อยนะฮะนะฮะแล้วก็จังหวะการวางแขนนะครับก็คล้ายๆกับพิมพ์ใหญ่ของแม่พิมพ์อื่นนะครับก็คืออ่ามีช่วงที่วาดวงแขนลงมานะครับแล้วก็เอียงไปทางซ้ายมือเราส่วนด้านขวามือนะครับก็จะก็จะอ่าโค้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็มารับกับด้านที่ด้านขวามือเราฮะเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วองค์นี้นี่ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะ จะไม่ติด ติดตรงนี้ฮะ เส้นใต้ฐานนี้ แต่ผมแต่ผมเคยเห็นมีติดนะ ติดบางๆเล็กๆอ่ะ อืม สำหรับคนที่กดแบบเข้าแม่พิมพ์ลึกๆนี่ผมว่าน่าจะเห็นนะ เส้นลางๆเนี่ย ตรงใต้ฐานเนี่ย เส้นผ้าทิพย์อะฮะ ต่อไปนะครับ ตรงส่วนของฐานชั้นสองนะฮะ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่ครับ คือตรงนี้จะมึนมุมแหลม แต่ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนกับหัวนก ตรงด้านเนี้ย ด้านขวามือเนี่ย ส่วนฐานชั้นสามเนี่ย ไอ้ฐานชั้นแรกเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีตรงเนี้ย เป็นรอยแยกออกมาเป็นร่องรางน้ำ ที่สังเกตเห็นนะ แล้วก็ตรงฐานใต้ล่างเนี่ย จะมีเหมือนกับว่า จะไม่ใช่เป็นเส้นตรงเห็นไหมฮะ จะมีแบบจังหวะที่ว่า มีอะไรนะ ยุกยิกขึ้นมานิดหน่อยฮะ ตรงเนี้ยมันคล้ายกับเป็นรูปฟันคนอ่ะ อ่ะ มันเหมือนเป็นร่องฟันคนนะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นซี่ฟันคนเนี่ย ตรงเนี้ยที่ว่าสังเกตเห็นนะฮะ จาก จากแม่พิมพ์ของศิษย์ตรงเนี้ย แล้วก็ องค์นี้ค่อนข้างที่จะดูสวย เพราะว่า เป็นผิว เป็นผิวขาวออกงาช้างฮะ ครั้งแรกที่ได้มานี่อยู่ในกรอบสเตนเลสนะ มีคราบพ่วง คราบแบบเหมือนกับว่าพวกคราบเหงื่อคราบไปที่แบบว่า ซึมเข้าไปอยู่ในกรอบสเตนเลสไง ไม่ค่อยกันน้ำ อืม ผมก็เลยทำการล้างมาบ้างฮะ ก็จะพยายามเหลือตรงจุดที่แบบ น่าจะเหลือไว้ได้ครับ อย่างเช่นว่าเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ย สีส้มๆตรงเนี้ย ตรงตามซอกตรงเนี้ย ผมจะไม่ไปขัดอะไรมากครับ จะเช็ดเอาไอ้ตรงที่ดูสกปรกมากๆออกไปนะครับ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งคือผิวเห็นไหมฮะ ผิวจะค่อนข้างที่จะแบบ มีร่องรอย ความเก่าอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดเป็นรอยราหรือว่าเป็นรอยแตกนะครับ อ่า ตรงเนี้ย ตรงซุ้มตรงเนี้ยผมว่าสวย เห็นไหมฮะ ตรงซุ้มด้านโค้งด้านบนเนี่ย ผมว่าแกะออกมาสวยฮะ แล้วก็ถ้ามองจริงๆเนี่ย ตรงซุ้มเนี่ย ข้างบนจะอ้วนขึ้นมานะฮะ แต่ว่าจากมุมกล้องถ้าเราไม่ได้มีอะไรไปอังเนี่ย จะดูว่าเล็กใช่ไหม แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราเอามือบังหน่อยนึง เราจะเห็นเส้นว่าจริงๆอะโค้งขึ้นมา ตรงนี้จะป่องๆหน่อยนึงนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนั่นนะฮะ แต่ว่าผมว่าพิมพ์ของศิษย์นี่ก็สวยงามอยู่ เพราะว่า อย่างที่บอกไง ดูเหมือนคนมีกล้ามเนื้อนะครับ อุดมสมบูรณ์นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่า ก็คงคล้ายๆว่าถ้าใครห้อยแล้วก็คงรู้สึกว่าจะทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นกับชีวิตนะครับ อ่า กรอบกระจกจะไม่ค่อยมีนะฮะ เหมือนกับว่าเป็นกรอบที่ เหมือนเป็นพระที่ไม่มีกรอบ กรอบตัดนะฮะ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดชิดขนาดนี้ เหมือนกับว่า อยู่ที่ที่เราจะตัดเลยฮะ จะตัดให้ชิดเลยก็ได้ หรือตัดให้ห่างออกมาหน่อยนึงก็ได้ครับ พอสวย นะครับ แม่พิมพ์ของศิษย์เนี่ย แบบอยู่ที่เราจะตัดเลยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยไม่มีไม่มีรอยลักษณะการตัดจากหน้ามาหลัง อ่า แล้วก็มองจากตรงนี้ฮะ เห็นไหมฐานสิงห์ชั้นสองเนี่ย ก็จะมีขาขาโต๊ะนะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาครับ มองด้านนี้ก็สวยนะฮะ เนี่ย มองด้านนี้ก็สวยอีกนะฮะ <laughs> นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับ ผมเห็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นเส้นๆมาทางนี้นะครับ น่าจะเป็นการแบบว่าตัดแบบสับเฉียงนะฮะ สับเฉือนนะฮะ น่าจะมีการสับเฉือนแบบเนี้ย เดี๋ยวเปล่า เดี๋ยวเห็นทีว่าถ้ามีโอกาสจะต้องลองทำทำคลิปที่ว่าจำลองการทำพระสมเด็จดูสักแล้วนะฮะ ว่ามันเป็นไปได้ไหมเนี่ยแต่ว่าถูกตัดด้วยความด้วยของมีคมแน่ๆฮะ เพราะว่าแล้วก็เอ่อขอบพระเนี่ย จะมีการแต่งนะฮะ ให้แบบไม่คมเกินไปไหมฮะ อยู่โค้งมนบรรจบกันพอดีนะครับ กับพระสมเด็จ เห็นไหมฮะ อ่า มาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังนี่ก็มีรอยปีกข้างนะครับ ตรงนี้ฮะ รอยปีกข้าง มีปีกตรงกลางด้วย มีแบบปีกๆตรงกลางหน่อยนึงนะฮะ ก็มีรอยปูไต่ตรงนี้ แล้วก็รอยเม็ดร่อนนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดูแล้ว ก็พอจะเข้าหลักเกณฑ์อยู่ แต่ผมก็สงสัยอยู่ว่า เออ ถ้าเกิดว่าหลักเกณฑ์นี้ไม่เข้าของวัดระฆัง แล้วแสดงว่าการพิจารณาไอ้พวกเม็ดร่อนหรือว่ารอยปีไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เป็นส่วนของการพิจารณา อ่า แท้แท้กับเก๊ของวัดระฆัง คงต้องมองตรงพิมพ์ทรง พิมพ์ทรงกับเนื้อหาครับ ที่เป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่าทำได้หมดก็คือเราก็ไม่ควรที่จะคิดว่าถ้ามีอย่างนี้เราจะแท้เนาะ แต่ผมก็บอกว่าเออก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกฮะ เราศึกษาเราก็ต้องใช้เวลาอีกหน่อยนึงฮะ เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่ผลิตขึ้นมาเอง ไม่ได้คนสร้างขึ้นมาเอง เราก็ย่อมไม่รู้อยู่แล้วฮะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราพอจะรู้ว่าแบบไหนที่คนที่เขาเล่นแบบนิยมเล่นกันแบบไหน อันนี้ก็พอจะทราบได้นะครับ แต่อย่างอย่างเนี้ยของสิทธิ์เนี่ย ก็อยู่ในคนที่มีฐานะหลายคนนะฮะ อย่างคิดว่าของเจ้าสัววิชัยครับ ก็น่าจะมีอยู่พิมพ์เนี้ยไม่น่าไม่น่าไม่น่าที่ไม่น่าที่จะพลาดนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตรงส่วนของทางกายภาพเราก็ได้ให้เห็นนะครับ โดยการผ่านแค่กล้องนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาทางกล้องส่องพระนะครับ มาประกบเข้าไปที่กล้องกล้องอีกทีนะฮะ แล้วมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้คือส่วนของพระพักตร์นะครับ จะเห็น แค่นี้ก็เห็นมวลสารนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นมวลสารเห็นเนื้อครับ ลักษณะ ลักษณะพระแบบนี้นะครับ ผมจัดให้เป็นนั่นนะ พระปูนแก่งเนี่ย ค่อนข้างดูแก่งนะครับ จะดูแก่ง แต่เวลาที่เราส่องกล้องดูชัดๆนะฮะ ก็จะเห็นความนุ่มขึ้นมาบ้างนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงหน้าอก จะเห็น อ่า รอย รอยยับยุยี่นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ ซึ่งบอกว่าส่วนนี้พระใหม่น่าจะทำไม่ได้ เพราะไม่เคยเห็นการ การแตกยับยุยี่อย่างนี้นะฮะ ในพระใหม่นะครับ คราบสีส้มนี่ผมไม่แน่ใจว่าคราบอะไรนะครับ นี่ฮะ ตรงหน้าอก อ๋อ แล้วก็มีจุดอย่างหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือของศิษย์นะครับ ตรงแถวๆตรง อ่า ซอกแร้ตรงนี้เห็นไหมฮะ จะเป็นเส้นเหมือนเส้นคิ้วของคนนะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงว่าแต่หน้าอกมาจนทั้งชนกับตรงแขนด้านซ้ายมือเห็นไหมฮะ เนี่ยผมเห็นตรงนี้เส้นนี้จะนูนออกมาเกือบทุกองค์เลยนะ ก็คือพิมพ์เนี่ยมีความค่อนข้างจะคล้ายกับพิมพ์นิยมหลายจุดเลยทีเดียวครับ แล้วก็ตรงทางด้านรักแร้ด้านขวามือของเราเห็นไหมฮะ จะอยู่สูงกว่าด้านด้านนี้ ส่วนหัวไหล่นี่จะยกขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เห็นไหมฮะ ยกหัวไหล่ขึ้นเล็กน้อย แต่หัวไหล่ของทางด้านด้านนี้จะสูงกว่านะ ปกติแล้วหัวไหล่ทางด้านขวามือเราจะสูงกว่าใช่ไหมฮะ แต่อันนี้รู้สึกว่าด้านซ้ายมือจะสูงกว่านิดนึงนะฮะ นี่ฮะ ไม่ทะลุซุ้มนะฮะ พระเกศ พระเกศวิ่งขึ้นไปชนซุ้มเลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้รูพุนปลายเข็ม เกิดจากเม็ดมวลสารหลุดออกมาหรือว่าย่อยสลายครับ ทำให้เหลือตรงร่องรอยที่เป็นหลุมทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของพวกเนี่ยผมพุทธคุณ แล้วก็พวกเม็ดปูน เม็ดปูนขาว อ่า ที่อยู่ในมวลสารของพระสมเด็จนะครับ แล้วก็เม็ดดำ เม็ดแดง เม็ดเหลืองบุษราคัมก็เยอะแยะเลยฮะ อยู่ในนี้ ค่อนข้างที่ที่จะเป็น อ่า พระที่มีมวลสารเยอะอยู่นะ แต่ว่าเนื้อเนี่ยกับสีขาวนวลนะฮะ ก็เลยมอง มองยิ่งชัดขึ้นไปใหญ่ฮะ ว่ามีมวลสารเยอะ ตอนนี้ผมคิดว่า เอ้ย ไม่น่าจะมีมวลสารเลยนะ แต่พอดูดีๆ เอามีมวลสารเพียบเลย แล้วนี่ฮะ เส้นจีวรนะครับ ที่ ที่พาดมานะครับ ถ้ามีเส้นจีวรพาดมาน่าจะเป็นพระประธาน พิมพ์พระประธานนะฮะ ก่อนมาถึงมือผมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมือแรกหรือเปล่าฮะ ที่เป็นเจ้าของเก่าเนี่ย หรือว่าอาจจะมีคนบูชาก่อนหน้าเขาอีกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมเห็นแล้วเออ ก็ชอบก็เหมามานะครับ ไม่แพง เนี่ยเม็ดแดงเหมือนเม็ดพริกเนี่ย เนี่ยดูดีๆนะฮะ ตรงฐานชั้น ชั้นแรกเนี่ย เหมือนมีอะไร เห็นไหมฮะ จะพระเนี่ยจะมีแม่พิมพ์เนี่ยจะมีลักษณะนี้เกือบทุกองค์นะ ดูดิครับ บางคนก็ ก็จะจำฐานตรงฐานแรกเนี่ย ไว้เป็นจุดของตัวเองที่เอาไว้จุดจ่ายตังของตัวเองนะฮะ ไม่ใช่จุดจ่ายตังทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นบอกว่าตามตำราคือครั้งแรกที่เขาเล่นกันเนี่ยเซียนพระไม่มีตำราไหมฮะ เขาก็พยายามจดจำพิมพ์พระ พยายามจดจำสิ่งที่เขาเป็นจุดตายฮะ ก็แล้วแต่ว่าใครจำตรงจุดไหนนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ จะไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม จะมีแบบเป็นรอยปาดเฉียงๆบางๆเห็นไหมฮะ เหมือน เหมือนก็หรือว่า หรือว่าเป็นตอกหรอนะ สับลงไปเลย หรือว่าสับเฉือน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ พิมพ์พระองค์นี้น่าจะเป็นพระอยู่ในกลุ่มสุดท้ายนะฮะ เพราะว่าดูแม่พิมพ์แล้ว เหมือนกับไม่ได้ว่าลึกมากนะครับ ก็คือ แต่ไม่ใช่ถอดพิมพ์นะ ผมลองเทียบกับไซส์แล้วก็คือไซส์เนี่ยครับ แต่ว่าน่าจะกดตื้นๆแล้วไม่ก็แม่พิมพ์ก็เริ่ม เริ่มไม่นั่นแล้ว เริ่มไม่โปะ เอ้ย เริ่มไม่ค่อยดีแล้วฮะ นะฮะ เพราะว่าดูเนื้อดูอะไรแล้วก็เข้าตำราอยู่ อยู่หลายจุดอยู่นะฮะ นี่ด้านข้างครับผม มีความเก่ามีอะไรพอสังเกตได้นะครับ แต่ไม่ใช่สกปรก อ่า เขาบอกก่อน เป็นเก่าแบบไม่สกปรกฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลัง นะฮะ การผสมของมวลสารค่อนข้างจะดี พระก็เลยไม่ชำรุด เห็นไหมฮะ พยายามจะเกาะตัวรวมตัวกันอยู่ถ้าดูดีองค์นี้ผมพุทธคุณเยอะนะ เม็ดขาวหรือว่าปูนที่ว่า หรือว่าปูนที่ว่า อ่า พอกองค์พระประธาน หรือว่าปูนที่ตามผนังอุโบสถที่ว่าเขาต้องการบูรณะใหม่ แล้วก็เขียนภาพลงไปใหม่ครับ ปูนพวกนั้นก็จะถูกขูดทิ้ง ถูกกระเทาะทิ้งนะครับ ก็เก็บออกมาทำมวลสารได้นะฮะ อันนี้เม็ดปูนที่ถูกบี้แบนนะฮะ หลังจากที่ว่าเรากดพระไปแล้วก็จะมีเศษปูนเล็กๆนะฮะ พอเรา กดปุ๊บแล้วไปโดนมันมันไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันฮะ มันบี้แบนนะฮะ ก็เลยกลายเป็น ดูเหมือนนูนขึ้นมา เห็นไหมฮะ จริงๆไม่ได้นูนนะ เป็นเม็ดผงที่ว่าบี้แบนนะฮะ นี่ก็เช่นกันครับผม แล้วก็อันนี้เส้นรอยปูไต่นะฮะ ก็คือการ คูดของเม็ดมวลสารนะฮะ ตอนที่ว่า ทำการ เอ่อ ทำการอะไรนะ ปาดผิวเหรอ หรือว่าเก็บงานนะฮะ เห็นไหมฮะ เก็บงาน ตรงนี้คือจุดบัน อ่า จุดปลายฮะ หรือเปล่า เนี่ย เออ ปื๊ด หรือว่าฝั่งนี้ไม่ทราบนะฮะ ปื๊ด น่าจะปื๊ดจากนี่มานี่ป่ะ เออ น่าเป็นอย่างนี้ป่ะปื๊ดจากนี่มานี่ นะครับ แล้วก็ รอยปีตรงนี้เห็นไหมฮะ จะเห็นข้างในซอกมีความเก่าซ่อนเร้นอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ขัด ลึกลงไปข้างในตอนที่ว่าเอาไว้ เออ ตอนที่เวลาล้างไม่ได้ ไม่ได้ขัดมากครับ ก็คือใช้น้ำอุ่นนะครับ ค่อนข้างร้อนนะฮะ ค่อยๆเอาสำลี ปัดปาดออกฮะ เดี๋ยวนะครับ ขอซูมดีก่อน โอเค เนี่ย เลยว่าน่าจะเป็น ยุคท้ายๆครับ แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าไม่ใช่พระยานโตก็อาจจะเป็น อ่าของเกจิสาวระฆังองค์อื่นนะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นนอกวัดนอกเลยเขาจะไม่สร้างพระพิมพ์นี้ฮะ เขาจะทำของเขาขึ้นมาเองไม่ก็ หรืออาจจะมีแม่พิมพ์ ขอไปเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่ใช่คนแวดวงสงฆ์นะฮะว่า ท่านมีการติดต่อกันยังไงนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็คือมองว่า เนื้อนี้กับพิมพ์เนี้ยอยู่ในหนังสือตำราพระอยู่ นะครับ แต่คน ที่เล่นสากลเขาไม่เล่นกันเท่านั้นเองฮะพระพิมพ์นี้เพราะฉะนั้นใครมีก็เก็บไว้เพราะว่าถือว่า มีประวัติแล้วก็แต่ว่าไม่มีใครหยิบหยิบยกขึ้นมาเล่นหากันนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับ นักสะสมนักบูชาพระเครื่องสำหรับเรานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอนำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์หลวงศิษย์นะครับ องค์นี้ไว้แค่นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการถ่ายซูมเนื้อผิวให้ดูนะครับที่สองร้อยเท่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ขอลา ลากันเพียงเท่านี้นะครับ อยากจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ